นี่โอ้โ,อโ,อโอหสินไหลสินมันนึกทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกทุกท่านที่กำลังติดตามรับส้มอนนี้กับตอนนี้กับบรรยากาศกับคืมฝนน้อยนึงทุกคนนะส่วนทีมงานเราก็สีได้ไปหาซาป่าก่อนวันนี้นะสาป่าหายุหากินนี่ก่อน สีได้สีมาสำเร็จกะติดตามมาเลยทุกคนเลยเฮ้ยตอนนี้ทีมงานเขากะย่งางไปก่อนแล้วนะหัวหน้าดอนครับหัวหน้าประซีคนกะไปเมดทีมงานเขาซีคนเลยนะบาสุพรรณกับคอยอย่างทำหลังคนละโวยทางไปคนละถือว่าเพิ่นไปลัดเช้ามื้อเช้านี้เพิ่นเห็นหนองป่ามันป่าลายนะหนองกะคือสีบ,บีใหายไปเลยเนี่ย อุปกรณ์เ่าสิไปซะกะมีกระซามนี่แหละกับมานึ่งนะไปตามเป็นเนพื่อนๆน้องมาเลยชอ,อ,อื้อออ 对。Wheel. 慢一点，下一个。<吧>

กังมกือน,นี้กะมีตะปะกังอย่กนจีมอยู่ก็จับ र, ดเสะวังเลยคักดีหลวังเลยนะจับหนักากะปะนเนล เสื้อคือเชื่อไหมช่อนมาตอนะอุ้ยง่ายนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบไปไม่หลบเลยคว้าคว้ไม่เละนี่โอ้โอ้ไปเดี๋ยนไปเดียวนี้

ปลาลูปลาลูกปลาไปเย็นไปเย็นโอ้โห่าอันนี้ตันี้กันนะจับปลาสองมือนี่เก่งเดนาเอาไปฉันไปตน้

เอามนบาี่ันเระนดีเลยกาศนหนามจะได้ส oh, oh, ันนึงในใตมัน mười pháo hộp y phi nó hộp phi nó hộp phi à tầm nhìn hộp hộp ไมด้ตได้งนี่ยเ yeah, ่ะไเนี oh, ่ยได้ดนี่ได้ตัวโอเดินเรื่ออไรัตว์่าเอ๊ะับหกรเทืนโอ้ยใหญ่จังโอ้ใหญ่เนีลย

มันอยู่ในโกลนะเนสิ่งกุ้กยังง้เห็นนะนี่คอยกระเจบตัวนึงสิคนเลยไปทา้าจับูทีเช็ดไปครับเช็ดไปครับลายอีเสียดกูโกูยกนะเฮ้ยโบ้ได้จกโบได้นี่เมือนึ่งโอ้ยมือหน่โอ้โอ้ ตัวใหญ่ใช่ไหตัวใหญ่ที่สุดเยตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลยเอาไปละเต็มย่อมาไห้แทนนี่นะมาพี่งัดมาพี่งัดมาแบบนิงัดไปหั่นนะมนมันต่ำงัดมาพี่หนา่โน่เอาไปนี่มากระสนนี้งัดโน่มันไ่ได้แฟ้ดใดงัดอยางโซเลเดียวอยู่เอาตกลงเอาตัวเลยเฮดเฮดโปปลา ได้อีกตได้จีกตัได้จีกตได้คูโตได้คูโตมายูผ่านไปได้อตอยู่บุ๊บมีเบจับมีเบจับมีตัวใหญ่มีเบอร์จับเอ๊ะเอบจับโลอกกันละรอบนี้มีเบิร์จับตัวนั้นหอกเบิร์เลยหลอกกัเนาะอลอะดิกเอร์ลต

อีกเอาเลยปอไม่จะติดมือนึงเลยนะเดอด้ายวดปอักเลยน <c oughs> <Han> ี่ได้อีกเลยหมปลาบ้าหมึกปลากรังเอรอเนาะมีชิวมีกระปิบกรดกของสัมโตได้ปิววิมีเลยนะนี่มาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ยนั่นแล้ว มือนะว้าวเนี่ยเดวนี้อัวนี้ตัวไหนบอ๊ะตัวนี้มักใหญ่นี่ตัวนี้

ทิ้ให้มันสนคือเก่าตรงนนะยามันสนคือเก่าฮนยิ่งก่อนมีก็จ้ากระีจักนี่ลวนี่เอาไปในไงพางเลยกับเต็มมาหนึ่งเนาะสองน้องนี่น้อยและน้องเดียวผมเป็นจอน้องดอกน้องนี่น้อย มีโตยังจะมีเมื่อเท่านัน่ตะดรอนว่างนั่นลายนะครับวังต้น้าจะไปรุดก็ป่านะ

เป็ลายตีม oh. uh ัน oh. น no ึงอะเกาอะไรดอกนเลยโอ้โหปลาคือมีหนหนกเป้าจะสีิไปยดส้นือี่ถือมือหมุนอ่าห้อห่อรก็กินมันมงอร้อนมันม้อก็เสิงไว้กินเทลนุ่ยป้าเี่ดีนะมมีคนเทเลยนะ่รบป้าไว้กระเป๋าป๊กไว้มันจะ อยู่ในตรงยางคนแปนเนี่ยเพราะคืีเห็นสิแต่ว่มันมีคนกินเดี๋ยวจะเชิงไว้เลยตีตนมันกินซหลังจากที่เ้ามาแต่ซาปามาฮอดบอลแล้วก็มีท่านในปันเดียวน้าป่ากันทุกคนสลยทีห้าไปฟึกกุมาให้ก่อนซ้ำคำนะคำแล้วก็เฮากับสีได้กลับบ้านนะเดี๋ยวอติดตามลุ้นน้ำเดียทุกคนเลยที่ได้สีมานไปเฮาวฟื้กุมาให้นี่นะทำงานเฮากับห้าไปก่อนแล้วนะ

ได้กับได้เลยเจ้ามีทงว่อาอยากได้แล้วหาทงมาได้เลยเดกชอบนะ่อนอยชอบคนอ่อัอใช่หมอกับไผอุ้นเลยตัดถ้าหันระดับมือนะหนึงเท้าได้โอ้ยงดีเย อ๋อโยก่กมตอีกตัวหนึ่งเะตัวใหญ่เลยคอยได้อาไปไอ้ตัวใหญ่โคตนตัวใหญ่โคตงมยังได้ตัวใหญ่ปันหยากแล้ประกางมันคลุกกันตัวหน่อยตัวใหญ่นิดเดีย ดุหน่เออปุก็แล้วมาแล้วไม่ง่ายปุกกี่แห่ไปไม่ง่ายนี่น้องเก่งนปุ๊ย

โวนก่อยแล้วจับไปขามันหมุนนี่จะเห็นบ้างอม่ไหอันนี้แลรขหอยร้อยกนี้กัเบอร์เท่ไหรขออยได้ลายก็มุนได้หนิชีผูก